แก๊สพวกเนี้ยเขาจะไม่ติดไฟจะไม่ระเบิดเหมือนแก๊สที่เราใช้อยู่
อืม
มันก็ติดธรรมดา
ครับ
มันก็เหมือนเป็นแก๊สทั่วไปแหละครับ สามารถเร่งให้แรงได้ ไฟลุกท่วมเลยก็ได้ครับผม
ครับครับ
ในกระบอกก็คือทำหน้าที่ใส่ถ่านแล้วก็จุด ถ้าเราเป็นระบบเปิดไฟมันก็จะติดเลยใช่ไหม แต่ถ้าเราทำระบบปิดแบบเนี้ยเราบังคับไม่ให้มันติดตรงนี้ให้มันวิ่งมานี่
ครับ
พอมันวิ่งมานี่เราก็จุดใช้งานตรงนี้ ก็จะเป็นแก๊ส
อ๋อ
เป็นเศษถ่านที่เหลือจากใช้ครับ จากขาย
ครับ เศษถ่านที่ไม่เป็นก้อนนั่นแหละเนาะ
หรือจะ ครับผม หรือจะเป็นไม้เล็กๆน้อยๆที่เราเผาเองได้
ครับ ครับ
เราไม่เน้นตัดต้นไม้ใหญ่นะ
ครับ
เราเน้น เศษกิ่งไม้ เศษไม้กิ่งไม้กะลามะพร้าว
อืม
ไม้ตะเกียบ วัชพืชเหลือใช้ทุกอย่าง
ครับผม
เราจะจุดจากด้านล่างนะครับทิชชู่ห่อเศษถ่านนิดนึง
เพราะเหตุผลที่เป็นถ่านเล็กนี่มันน่าจะติดง่ายด้วยเนาะ
มันติดไฟง่ายครับ
ครับผม
แล้วมันจะเกิดแก๊ส มันจะเกิดการหนาแน่นทำให้มีแก๊ส แล้วก็ทำการเปิดพัดลมดูด จะดูดเพื่อให้ไฟมันติด เราจะดูดตรงนี้นะครับ
ครับ อ๋อ
ดูดเพื่อให้มันดูดไฟเข้าไป
ครับ
พอเห็นถ่านมันแดงมันติดแล้วนะ
อ๋อ
เราก็จะปิดฝาเลยครับ แล้วเราก็จะเป่า
อ๋อทีนี้ก็ย้อนกลับ
ใช่ จากดูดก็กลายเป็นเป่าแล้วแก๊สก็จะขึ้น
อ๋อ
ครับผม
ครับ
ถ่านสีสวยไม่สวยขึ้นอยู่ที่ถ่านนะครับ ไฟสีสวยไม่สวยอยู่ที่ถ่านเด้อ
ครับ
ถ้าถ่านทั่วไปมันจะออกเป็นสีส้มๆ ใช้ได้เหมือนกัน
ครับ
จะให้เป็นสีแก๊สต้องเป็นถ่านไบโอชาครับ